ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแค่คิดให้เป็น ประตูห้องนอนตรงกัน ซินแสบอกว่าจะส่งผลร้าย ต้องแขวนน้ำเต้าหน้าประตูทุกห้องเพื่อแก้ไขจริงไหม บ้านในสมัยใหม่โดยส่วนมากประตูห้องนอนจะตรงกัน เพราะมีพื้นที่จำกัด เมื่อมีข้อมูลเชิงลบออกมาว่า ห้องนอนประตูตรงกันจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพและการเงิน จนทำให้หลาย ๆ ท่านเกิดความวิตกกังวล จนต้องไปซื้อน้ำเต้าราคาแสนแพง จากซินแสผู้นำเสนอข้อมูลนี้ออกมา แล้วนำมาแขวนหน้าประตูเพื่อแก้ไข แต่กลับไม่ดีขึ้นตามที่ซินแสบอก ห้องนอนแต่ละห้องจะมีวงจรพลังงานที่แยกตัวออกจากกัน จะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของอากาศหรือพลังงาน จากพฤติกรรมผู้อยู่อาศัยในแต่ละห้อง ถ้าพลังงานร้ายมาประจุอยู่ในห้องนอน ต่อให้แขวนน้ำเต้าลูกใหญ่ ติดกระจกนูน ตั้งสิงคู่หน้าห้องนอน ก็ไม่มีทางดีขึ้นได้ เพราะท่านนอนดูดซับพลังงานที่ส่งผลร้ายวันละ 8 ชั่วโมง ทางแก้ไขทางเดียวคือ ปรับเปลี่ยนทางเข้าของพลังงาน และทิศหันหัวนอนในห้องนอนของท่าน แล้วสังเกตด้วยตัวเอง ทดลองจนกว่าจะเจอทิศทางที่ดีที่สุด ดีกว่าไปเสียเงินซื้อน้ำเต้าราคาแสนแพง คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางพลิกร้ายให้กลายเป็นดี ด้วยตัวท่านเอง ครับ